เรือนหอ แอริน ยุกตะทัต ทองทั้งหลังสมฐานะสะใภ้เบญจรงคกุล วันนี้เราจะพามาชมชีวิตหรูๆและภาพบรรยากาศมุมบ้านหรือเรือนหอของสาวสวยมั่นอย่างแอริน จะน่าอยู่แค่ไหนและสามีหน้าตาขนาดไหนมาชมกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถ แอริน ยุกตะทัต ที่เราจะคุ้นชินในบทบาทของนางร้ายที่เป็นภาพติดตา อยู่ในวงการมากี่ปีแล้ว ก็ประมาณจะ 13 ปีแล้วค่ะ ตอนนั้นเข้าวงการเป็นเรื่องที่ตลกมาก คือจริงๆรู้จักกับพี่เจี๊ยบ กับพี่อ้อมพิยดาอยู่แล้ว ไปทานข้าวด้วยกันแล้วพี่บอยถกลเกียรติก็มาทานด้วยเพราะสนิทกัน เขาก็บอกว่าแอร์ไปทำผมไปแต่งตัวหน่อยเผื่อไปเล่นละคร ตอนนั้นก็พูดกันเล่นๆค่ะ แล้วพี่บอยก็ถ่ายรูปแอร์ไปแล้วก็ให้ไปแคสเรื่องแรก เป็นตัวร้ายแล้วก็ได้เลย ในพ.ศ. 2551 แอรินมีผลงานสร้างชื่อจากการรับบทร้ายในละครเรื่องแรก อย่างเรื่องแก้วล้อมเพชรทางช่อง 5 และแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ไฮโซเบญจรงคกุล ทายาทตระกูลดังของเมืองไทย สามีของแอริน ยุกตะทัต นักแสดงสาวชื่อดัง แถมปั้นรายได้ธุรกิจด้านไอทีแต่ละปี รวยมโหฬาร นับเป็นข่าวมงคลส่งท้ายปี 2565 เลยทีเดียว สำหรับงานแต่งระหว่างแอริน ยุกตะทัต นักแสดงสาวกับแฟนหนุ่ม ไฮโซเบน เบญจรงคกุล ที่จูงมือลั่นระฆังวิวาห์ไปนั้น สร้างความอบอุ่นชื่นใจให้กับแขกที่เข้าไปร่วมงานอย่างมาก ต้องบอกเลยว่าไฮโซเบนนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งทายาทตระกูลใหญ่ในบ้านเบญจรงคกุล เพราะเขาเป็นหลานชายอีกคนของเจ้าสัวบุญชัย หนุ่มเบนนั้นเป็นลูกชายคนโตของนายสมชายเบญจรงคกุล มีศักดิ์เป็นพี่ชายของบิ๊กธนพลเบญจรงคกุล ซึ่งเป็นหวานใจกับนักแสดงสาวเชียร์ฑิฆัมพร ซึ่งไฮโซเบนนั้นถือเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ที่เข้ามาปั้นรายได้ธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านไอที รวมถึงด้านการสื่อสารได้อย่างไม่ธรรมดา การันตีได้จากผลประกอบการบริษัทแต่ละแห่งที่เขานั่งกุมบังเหียน โดยสนุกมันนี่ได้ตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ พบว่ามีรายละเอียดดังนี้ Crown HM จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2557 โดยมีรายชื่อนายเบน เบญจรงคกุล ปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการดำเนินธุรกิจ ให้บริษัท Crowding Pewting ปัจจุบันทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 39 ล้าน5แสนบาท